อ้าว เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ถ้ารับได้เลยนะครับ ผู้ใดสั่ง สั่งผู้ละโล 2 โล ถ้าครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับออเดอร์นะครับเด้อ
ทำบ่อยๆ ก็จะมีความชำนาญนะคะ ฉีกแป๊บเดียวก็เสร็จ
แจ๋ว สุดยอดใส่ เออ กรอบ นี่โดนว่าสิตักขึ้น
เดี๋ยวจะตักแล้ว
นั่น สี
เอาทิชชู่ เอาทิชชู่ใส่อันถาดไว้แน่ สองถาด โอเค